ฟูด้าผสานแพทย์จีนและตะวันตก เปิดศูนย์ฟื้นฟูผู้ป่วย สร้างมาตรฐานใหม่ในวงการแพทย์มะเร็ง เช้าวันที่ 29 ตุลาคม โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า สาขาไห่จู กว่างโจว จัดพิธีเปิดศูนย์ฟื้นฟูด้วยแพทย์แผนจีนอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้บริหาร โรงพยาบาล และผู้เชี่ยวชาญร่วมเป็นสักขีพยานในช่วงเวลาสำคัญ ศูนย์ฟื้นฟูแห่งนี้รวมทรัพยากรคุณภาพของโรงพยาบาล ผสานจุดแข็งของการแพทย์สมัยใหม่ และแนวคิดองค์รวมของแพทย์แผนจีน เพื่อมอบบริการฟื้นฟูครบวงจรให้ผู้ป่วยมะเร็ง รองผู้อำนวยการสวีเว่ยจง ได้เน้นย้ำว่าศูนย์จะพัฒนาวิธีฟื้นฟูเฉพาะบุคคล ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วย ผู้เชี่ยวชาญแพทย์จีน และแพทย์ตะวันตกร่วมตรวจเยี่ยมผู้ป่วยจริง ใช้วิธีมองฟังสอบถามตรวจชีพจร วิเคราะห์อาการและวางแผนฟื้นฟูที่เหมาะสม ลดความวิตกกังวลของผู้ป่วยและครอบครัว พร้อมสร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่าเดิม 1 บวก 1 มากกว่า 2 ผู้อำนวยการหนิวลี่จื้อ และประธานกรรมการเจ้า จุน ต่างเห็นตรงกันว่าศูนย์ฟื้นฟูเป็นก้าวสำคัญของโรงพยาบาลในการพัฒนาอย่างยั่งยืน โรงพยาบาลตั้งเป้าเพิ่มอุปกรณ์และผู้เชี่ยวชาญ เพื่อนำแนวทางฟื้นฟูที่มีประสิทธิภาพ และเป็นวิทยาศาสตร์ต่อผู้ป่วยมะเร็งต่อไป
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998